เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ 45 นะคะ ข้อนี้จะเน้นวัดคำศัพท์เราใช่ไหมเอ่ย As choose in line 19 demands most nearly mean คำนี้นะคะ แปลว่าอะไรเอ่ยทุกคน demands เดี๋ยวจะมาแปลช้อยให้ก่อนนะคะ offers คืออะไรคะทุกคน offers คือข้อเสนอนะคะ offers เราได้รับ offers งาน ได้รับข้อเสนอในการทำงาน หรือว่าเรา offer someone something นะคะ เราเสนออะไรให้ใครสักอย่าง อะไรสักอย่างให้ใครสักคนถูกต้องไหมเอ่ยทุกคน offers คือข้อเสนอนะคะ claims คืออะไรคะ คำนี้เจอบ่อยนะคะ claims the author claims that blah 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 claims คือข้อเรียกร้องนะคะ หรือว่ามันอาจจะแปลว่าการอ้างสิทธิ์ก็ได้นะคะ หรือว่าคำเรียกร้องอะไรเงี้ยทุกคน Choice C นะคะ inquiries inquiries ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมเอ่ย inquiries นะคะก็คือการสอบสวนนะคะทุกคน การสอบสวน การสืบสวนนะคะ การถามหานะทุกคน an act of asking for information แล้วก็สุดท้าย D dog นะคะ desires desires คืออะไรคะ ความต้องการใช่ไหมคะทุกคน อ่ะ สี่ช้อยนะคะ ได้แล้ว ทีนี้เราไปดูกันนะคะบรรทัดที่ 19 เนาะ 19 นะคะ demands แปลว่าอะไรเอ่ยทุกคน อยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี่ถูกต้องไหมคะ earthly demands โอ้โห ก่อนหน้านี้นี่พูดคำนี้เฉลยคำนี้ไปให้หลายรอบแล้วนะคะ earthly demands ตรงนี้ demands คืออะไรคะทุกคน demands ที่จริงเนี่ยมันแปลตรงมากเลยนะคะ ช้อยเนี่ย ถ้าเทียบกับช้อยเนี่ยแปลตรงมากเลยนะคะ มันคืออะไรคะทุกคน เป็นข้อเสนอของเพื่อนโลกหรือเปล่าคะ หรือว่าเป็นข้อเรียกร้อง ข้อสืบสวน หรือว่าความต้องการคะ เป็นช้อยไหนเอ่ยทุกคน เป็น choice D dog นะคะ desires นะคะ demand supply ทุกคนเคยได้ยินไหมคะ demands ก็คือความต้องการนะทุกคนแปลเป๊ะมากเลย ปกติเนี่ยมันจะชอบแกล้งเราใช่ไหมคะ เอาอันที่แปลเหมือนกันแบบคล้ายๆกันมาใช่ไหมคะ แต่อันนี้เนี่ยก็ไม่ยากนะคะ ข้อนี้แปลชัดมาก demands คือ desires นะคะ ก็คือความต้องการของมนุษย์ใช่ไหมคะ ความต้องการที่เราเนี่ยต้องการพวกของมีค่า ต้องการ gold ต้องการอลูมิเนียม ต้องการโน่นนี่ต่างๆมากมาย ถูกต้องไหมเอ่ย ชัดเจนนะคะ 45 เนี่ยตอบ desires เลยนะคะ choice D dog ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ครูบอกให้ดูคลิปความรู้นี้ เพื่อนบอกอันนี้ดิคลิปนั้น ที่บ้านบอกดูคลิปเนี้ย ด้วยละกัน หนูเลยดูทุกวันเอย